ครับมาพบมาพ้อกับลุงอ่อนอีกคลิปหนึ่งครับมื้อนี้นะครับมาเฮ็ดคลิปเพื่อติดตามน้องธิดาลาวนะครับขึ้นไปทางภาคเหนือครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องทักทายพี่น้องไปที่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวฝั่งประเทศไทยฝั่งยุโรปอเมริกาผู้ที่ฮักในเสียงเพลงเสียงพิณสุขุสุคนครับมื้อนี้ลุงอ่อนป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์ channel มาพบพ้อมาเว้ามาคุยมาสนทนากันครับมื้อนี้ก็อยากมาอ่าเป็นกำลังใจคือเก่าครับสำหรับการเดินทางนะครับเมื่อคืนนี้ไปฮอดอำเภอปัวไปฮอดบ้านของหมวดสมัยนะครับหรือว่าอ่าซ้อพิชพลพิชมนนะครับพิชมนนะครับที่มีบ้านโฮมสเตย์บ้านพักนะครับโอ้เพิ่นได้ต้อนรับอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่าจะเป็นหมูกระทะบ่ว่าจะเป็นผลไม้หลากใหม่ของหวานของคาวมีหมดครบถ้วนนะครับนะและถ้าผู้ใดติดตามอ่านเมื่อคืนนี่เนาะติดตามไลฟ์ต่างๆของอาจารย์ผู้ศิวิไลกับพี่น้องก็สิได้ติดตามแม่ผึ้งนะครับสำหรับสำหรับความฝันนะครับพี่น้องเห็นแล้วล่ะลุงอ่อนก็สิบ่เว้าอีกมื้อนี้ลุงอ่อนอยากมาเว้าถึงเรื่องอ่าน้องธิดาลาวหรือว่าในส่วนของค่ายเพลงหรือในส่วนของบ้านศรีวิไลของเฮาสุขุสุคนครับเห็นคลิปของอาจารย์ผู้คลิปหนึ่งนะครับเพิ่นได้เว้าถึงว่ามีผู้ไปเม่นนะครับในช่องต่างๆช่องของอาที่เฮ็ดเรื่องราวเฮ็ดข่าวข่าวน้องธิดาลาวนี่ล่ะเนาะเพิ่นเม่นเข้าไปเพิ่นก็เลยแคปให้อาจารย์ผู้เบิ่งพี่น้องครับเป็นการเม่นที่บ่สร้างสรรค์เด้อพี่น้องเป็นการเม่นไปในทางลบเนาะอันนี้ก็อยากมาให้กำลังใจบ้านผู้ศรีวิไลครับผลกระทบนี่มันมันมีหลายด้านนะครับบ่ต่ำกว่าสี่ด้านนะด้านที่หนึ่งก็คือผู้ผู้เม่นเองก็มีผลกระทบต่อเจ้าของด้วยครับคันบ่คิดซะก่อนต้องคิดซะก่อนว่าถ้าเม่นไปเว้าไปนี่มันสิกระทบเจ้าของบ่หรือกระทบผู้อื่นบ่ต้องคิดก่อนนะครับคิดก่อนเม่นนะครับเนาะนี่นี่อันที่หนึ่งนะครับมันก็สิมีผลเด้คันคันเว้าในทางลบมันก็สิสะท้อนมาถึงเจ้าของอ่าส่วนที่สองนะครับถ้าไปถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เพิ่นอาจจะเว้าไปถึงเนาะก็สิเฮ็ดให้ผู้นั้นเขาเกิดความเสียหายได้ครับเกิดความเสียหายเกิดความรู้สึกบ่ดีเพราะว่าสิ่งที่เม่นไปหรือเว้าไปนะมันบ่แม่นความจริงนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบแล้วก็ ส่วนที่สามนี่ก็ผลกระทบกับ บ้าน ศรีวิไลของเฮาหรือว่าบ้านฮักศรีวิไล นะครับหรือค่ายเพลงศรีวิไลของเฮาถ้าไปเว้าในภาพรวมบ่เหมาะสมบ่บ่ดีเว้าในทางลบมันก็สิมีผลกระทบต่ออาจารย์ ภูศรีวิไลหรือว่าแม่ผึ้งหรือว่า ทีมงานทุกคนมีผลกระทบครับเฮ็ดให้เสียความรู้สึกเฮ็ดให้เสียความ ตั้งจิตตั้งใจคือกันได้ครับมันเป็นการบั่นทอนครับบั่นทอนเฮ็ดให้ คิด วุ่นวายในจิตใจได้นะครับ ส่วนที่สี่นั่นนะครับก็เป็นส่วนที่ เอฟ ซี ได้ครับ เอฟ ซี ที่ฮักน้องธิดาลาวมีหลายนะครับทั่วโลกทั่วไทย เอฟ ซี ที่อยู่ สู่หม่องสู่บอนนะครับที่เพิ่นได้เห็นโพสต์ได้ฟังอาจารย์ภูศรีวิไลแล้วมันก็มีผลกระทบต่อจิตใจเพิ่นครับหลายคนก็เลยต้องได้เม่นตอบ อาจารย์ภูศรีวิไลมาให้หนักแน่นปล่อยวางให้ ก้าวไปทางหน้านะครับบ่ต้องไปเบิ่งสิ่งที่มัน บ่เกิดประโยชน์นะครับนี่คือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเป็นวงกว้างครับ ผลกระทบนี่บางทีมันมันไปถึงคนที่เขาอาจจะบ่อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาคนทั่วไปได้ยินแล้วก็บ่ดีครับเป็นการเว้า นินทากันออกไปในทางลบเด้อนะครับฉะนั้นก็ต้องขอบคุณ อาจารย์ภูศรีวิไลที่ออกมาโต้ตอบออกมาเว้าให้มันถูกต้องว่าความจริงมันบ่แม่น มันบ่แม่นครับเมื่อมันบ่แม่นก็แสดงว่ามันบ่ถูก มันเป็นในทางลบเนี่ยมันบ่บ่ดีนะครับมันมีผลกระทบดังนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยนะครับได้เข้าใจการ เฮ็ดงานหรือการเป็นศิลปิน การทุ่มเทของอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับพวกเฮา พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ของ น้องธิดาลาวหรือว่า เอฟ ซี ของอาจารย์ภูศรีวิไลสุขุทุกคนครับมีความ คิดมีความตั้งใจอย่างเดียวกันนะครับมีความเข้าใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮาต้องซอยกันปกป้อง นะครับอันใดมันบ่ถูกก็ต้องปกป้องครับการเตือนกันนี่เป็นอีกเรื่องนึงครับการเตือนการ เว้าในการเสริมสร้างนะครับติเพื่อก่อหรือหยังก็ตาม มันก็เกิดประโยชน์ครับแต่ว่าคันมาติเพื่อ อ่าเฮ็ดให้เกิดความเสียหายไปเป็นวงกว้างนั้น บ่ดีครับอาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นก็ต้องปกป้องลูกหลานปกป้องทีมงานเพิ่นศิลปินของเพิ่นสู่ทุกคนและก็พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องซอยกันปกป้องเด้อพี่น้องซอยกันครับบ่เป็นหยังครับขอบคุณเขาอาจารย์ผู้เพิ่นก็ขอบคุณเขาครับแต่ว่ากัน อันเฮ็ดอยู่เรื่อยๆหรือนั่นก็ซอยบอกพี่น้องก็บอกกันก็บอกอาจารย์ผู้เป็นหูเป็นตาซอยกันครับบางเทื่อการ เห็นต่างนี่มันก็มีหลายดอกครับอืมคันบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับก็บ่ต้องมาเม่นก็แค่นั้นนะครับก็จบก็ไป หาหม้องมักนะ <laughs> คันบ่มักก็บ่บ่เป็นหยังเพิ่นว่าซั่นเด้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับอา อาจารย์ภูศรีวิไลที่ได้แจ้งข่าวนี้นะครับเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเออเฮาก็ต้องช่วยกันปกป้องดูแลลูกหลานของเฮาน้องธิดาลาวกำลังก้าวไป อย่าให้มีปัญหาอุปสรรคอันใดมาขัดขวาง นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับอาจารย์ภูศรีวิไลที่ไปร้องเพลงเมื่อคืนนี้อยู่ที่ อำเภอปัวนะครับอยู่ที่ บ้านพักอันสวยงามของ อ่าคุณพิชมนนะครับหรือว่าของหมวดสมัยนะครับที่อยู่อำเภอปัวนะครับเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักราคาย่อมเยาราคาดีวิว โอ้วิวนี่ เป็นวิวหลัก พันหลักหมื่นพุ่นล่ะครับมองไปอยู่ไปเบิ่งนั่นนะครับโอ้ปานเมืองนอกครับก็อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเด้อแวะ ผ่านไปผ่านมานี่คือผู้ใหญ่ใจดีของบ้าน อันผู้ศรีวิไลหลังหนึ่งนะครับที่เพิ่นคอยสนับสนุนให้กำลังใจทีมงานศิลปิน ที่เดินทางไปนะครับก็คือหมวดสมัยแล้วก็ คุณพิชมนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วครับพี่น้องอย่าลืมไปแวะไปเยี่ยมไปยามนะครับ สุดท้ายนะครับอ้อมกอดออนไลน์ไปลองอยู่ที่ หน้าหน้าเนินเขาไปลองอยู่เนินเขานะครับหรือว่าอยู่ที่ อ่ามันเป็นเนินเนาะเนินเขาแล้วก็มีวิว มองไปด้านหลังนี่งามนะครับยามมื้อเช้าเพิ่นไปร้องเพลงอ้อมกอดออนไลน์ถือว่าเป็นเพลงที่ม่วนที่สุดครับเป็นเพลงที่มีความหมายต่อจิตใจของ อ่าบ้านศรีวิไลนะเป็นบทเพลงที่อาจารย์ภูศรีวิไลกลั่นกรอง แล้วก็ให้น้องธิดาลาวได้เป็นผู้ถ่ายทอดแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในบทเพลงนั้น เป็นบทเพลงแห่งชีวิตนะครับเป็นชีวิตของ อ่าทีมงานอาจารย์ภูศรีวิไลที่อยู่ในบทเพลงอ้อมกอดออนไลน์และพี่น้องทุกคนอยู่ในเนื้อเพลงนี้อยู่ในบทเพลงนี้นะครับเข้าไปร่วม รวบร่วมกันอยู่ในบทเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็เป็นเพลงที่ดีฟังแล้วซาบซึ้ง นะฟังแล้วเฮ็ดให้น้ำตาไหล นะครับมื้อนี้ลุงอ่อนก็ขอเว้าส่ำนี้แหละครับฝากพี่น้องทุกคนช่วยเบิ่งแยงปกป้อง ดูแลซึ่งกันและกันนะครับเนาะถ้ามีอะไรบ่บ่เหมาะหรืออันใดเป็นทางลบก็ช่วยกันแก้ข่าวไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ